กินข้าวกินข้าว หิวข้าวกินข้าวตรงเวลาเช้ากลางวันเย็น อืมแกงปลาขยงใส่ผักขยงนี่ นี่ค่ะขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวชี้กินข้าวก่อนและหิว เอามาแล้ว อืมน้ำส้ม มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้วันหยุด หิวข้าวแล้วกินข้าวมื้อที่สอง มื้อเที่ยงทีไรชอบกินตอนบ่ายสองทุกทีเลย กินน้ำส้มกินน้ำส้ม เม็ดพริกชั้นเอายังอยู่ยังอยู่ กินผักคะน้าก่อนเดี๋ยวค่อยกินแกงปักผักขยงใส่แกงปลากดใส่ผักขยง หิวข้าว อัพปลาหมึกผัดไข่เค็ม กับคะน้าหมูกรอบ อืม วันนี้วันอาทิตย์ นึกอยากไปกิน สเต็กอยู่เหมือนกัน วันนี้กับข้าวที่บ้านเยอะมากเลย อืมอร่อยก็ตรงเม็ดพริกนี่แหละ จัดปลาหมึกผัดไข่เค็มกินกับ คะน้าหมูกรอบเลยกินกับยอดคะน้า อืม มาทานด้วยกันนะคะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปนอน วันนี้วันอาทิตย์พักผ่อน อืมคุณแม่พริก ชอบมากสวัสดีผู้รับชมร้อยสามสิบท่านด้วยนะคะ แซ่บค่ะแซ่บ มื้อกลางวันของหนูก็ประมาณบ่ายสองอย่างนี้นี่แหละสวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยห้าสิบสองท่านค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากข้อจงข้อใจให้กันบ้างนะคะสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านนะคะสวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบท่านนะคะ กินข้าวด้วยกัน มื้อเที่ยงของหนูนี่แหละ ชอบกินมื้อเที่ยงตอนบ่ายสองแล้วมื้อเช้าก็จะประมาณตอนใกล้ๆเที่ยงอะสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย ค่ะ กินได้เย็นๆเลยกับข้าวอ่ะ ขอบคุณแชร์ไลฟ์ค่ะเป็นคนที่กินเม็ดพริกเก่งมาก กินข้าวจนบ่ายสองอ่ะทำให้ทุกคนอยากกินไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย เราจะหิวไปด้วยกัน <laughs> นี่เลยทุกคนปลาหมึกผัดไข่เค็มมาแล้วสวัสดี <coughs> สวัสดีนะคะตัวเอง อ๋อเผ็ดมาก แต่เราก็ชอบกินผักอะนะ อือหือ แซ่บล่ะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มกินคู่กับคะน้า ใช่อันนี้หนูกินมื้อกลางวันกินคู่กับคะน้าหมูกรอบแต่เลือกกินแต่ยอดคะน้านะ ได้เลย ปลากด แกงปลากด ยังไม่ได้ตักชิมมะกำเลย อร่อยเม็ดพริก <laughs> พี่ทำงานแต่แล้วเหรอคะ อืมกินกับน้ำส้มมากินด้วยกันเร็ว อร่อยมากถ้ามีเพื่อนกินได้ยิ่งดีเลยนั่งกินคนเดียวทุกวันเลยหนูอะ ถูกต้องแล้ว เหงาค่ะเหงา อืมเผ็ด ลูกสาวไปเที่ยวในเมืองเขาโตแล้วเนาะเขาไม่ค่อยอยู่กับแม่แล้ว <laughs> ออกไปหากินข้าวในเมืองลูกสาว อืมที่นี่ตกอยู่ ตกไปปลอย ตกตกหยุดหยุดอะ หนูบีบหัวสิวออกเนี่ย เจ็บเลย <laughs> อืมเผ็ดมาก พริกที่ต้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกินแกงปลากดก่อนนี่ทุกคน โอ้โห ไข่เต็มท้องแล้วตัวมันใหญ่มากอะพี่ ดูเลย แล้วไข่เต็มท้องเลยนะ แล้วกินเม็ดพริกเข้าไปหลายพริกเม็ดละ สุดยอดสุดยอด จัดไข่เต็มท้องกันไปเต็มคาราเบล <laughs> ยังไม่ทันอิ่มเลยเลยแล้ว อืม อืมหนูต้มหน่อไม้ดองก่อนนะ ใช่ แล้วหนูก็ชอบกินเผ็ดชอบกินเผ็ด พอได้อยู่ แกงปลากดใส่ผักขะแยงถือว่าอร่อย ยังเหลืออีกหนึ่งโล วันนี้หนูแกงไปโลครึ่ง พรุ่งนี้ว่าจะแกงใส่พริกแกงธรรมดาใส่ใบกะเพรา ปรากฏตัวมันใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก ชูชีจะอร่อยไหม กินเม็ดพริกเข้าไปสุดยอดจริงๆ <coughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินเข้าไปหลายเม็ดแล้วด้วยเมื่อเช้าก็กินหลายเม็ด หนูก็ไม่รู้จะบอกยังไงนี่ไงต้นผักขะแยง รู้แค่ว่ามันชอบน้ำอ่ะ ต้นมันเป็นยังไงหนูก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกัน <laughs> พี่ลองลอง search ดูใน Google น่ะ อันนี้น้ำเปล่า อันนี้น้ำส้ม น้ำส้มอ่าที่เป็นน้ำส้มที่บำรุงสุขภาพอะค่ะ ปรากฏโลร้อยหนูซื้อมาโลร้อย แพงไหม อืม อ่าสุดยอด อืม อร่อยเลยผักกะแยง อ่าเผ็ดเผ็ด สองตัวโล ก้างก้าง แต่ว่าไปก็อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาเหมือนกันนะ ไม่ได้กินนานมาก อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา ไงหนูใส่ใบอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรใบแมงลัก ไม่มีเพื่อนกินเลย นั่งกินคนเดียวตลอด ชินแล้วนั่งกินคนเดียวจนชินแล้ว ได้เลยค่ะโอเคค่ะ ถ้าวันไหนหนูไปแถวนั้นหนูจะแจ้งให้พี่ทราบเลยนะคะ กินเผ็ดมากแสบท้องไปแล้ว อืม ลองค่อยๆกิน อืม แซ่บแซ่บผักกระแยงอร่อยนะเบ๊ หนูเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดมากแล้วก็ชอบกินปลากินผักเนี่ยโหของชอบเลย อร่อยมากเลยค่ะทำเองกินเองแซ่บอีหลี เผ็ดเอง <laughs> ไม่เผ็ดก็กินพริกเข้าไป อืม ไข่ปลาไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ตัวใหญ่นี่ ทอดแล้วก็กินกับพริกป่นละลายน้ำปลาหั่นหอมหั่นซอยพริกเกลืออร่อยเนาะ ตรงนี้ใส่หน่อไม้เยอะๆก็ดี อร่อยมากเลยเพราะว่าหนูลวกแล้วไง หน่อไม้อร่อย หน่อไม้หน่อไม้ดอง ค่ะสวัสดีค่ะพี่เนตรดาวสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่โฟสวัสดีค่ะ อืมเริ่มอิ่มแล้ว <laughs> แต่ว่าค่อยๆกิน อิ่มมากก็ไม่ดีเดี๋ยวแน่น <laughs> เพราะว่าหนูว่าหนูจะไปนอน <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ กินเสร็จแล้วเราก็ว่าเราจะนอน อันนี้คือน้ำส้มบำรุงสุขภาพ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด <laughs> การพนันก็ไม่ได้เล่น เครื่องดื่มก็ว่าจะงดแล้ว กินแต่น้ำบำรุงสุขภาพอย่างเดียว พวกน้ำส้มน้ำผลไม้ น้ำเป๊ปซี่อะไรก็ไม่เอาแล้วหนูไม่ค่อยชอบกินน้ำเป๊ปซี่ แต่ลูกๆชอบกินหนูก็จะสั่งมาทีเป็นโหลเป็นโหลอะไรไว้ให้ลูกๆกิน อันนี้น้ำส้มบำรุงพวกบำรุงสิวบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ย อืมตำตะไคร้เข้าไปถ้าหนูใส่พริกเข้าไปเยอะกว่านี้นะแสบท้องยิ่งกว่านี้อ่ะ อืม ดีนะเป็นปลาตัวใหญ่อ่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากแกงมะกด ใส่หน่อไม้ดอง กินเร็วก็ แสบท้อง นั่น ใช่กินข้าวเที่ยงค่ะ ค่ะ ค่ะไว้ตอนเย็นๆเราเจอกันใหม่นะคะ นึกว่าใคร ก็เย็นๆแหละพี่ประมาณสัก ประมาณสักบ่ายสี่ห้าโมงเย็นนะคะ เนี่ยไม่หนึ่งแกงป่า อิ่มมาก หนูก็จะชอบไลฟ์ประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆนั่นแหละ เจ็บหัวสิวไว้นี่ <laughs> อืม อิ่มแล้วล่ะค่ะทุกคน ลำมากลำมาก กินไว้แล้วอิ่มแน่นท้อง กินอีกสักหน่อยก่อน ว่าจะไปนอนหลับก็ตื่นไม่รู้จะหลับหรือเปล่าเมื่อคืนหนูหลับเร็วทุ่มกว่ามั้งหนูหลับแล้วเมื่อคืนน่ะ ปกติจะนอนดึก เดี๋ยววันนี้วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ แต่ก็นอนไม่ใช่ว่าจะหลับเต็มที่นะเมื่อคืน อืม อิ่ม ขอบไว้ เดี๋ยวแมลงวันลง <laughs> หายแล้วทุกคน อิ่มอิ่มอิ่ม